ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับทนายวิเศษสุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครครับ วันนี้เราได้ทราบข่าวนะครับว่าครม.มีมติเห็นชอบ กับร่างพรบคาสิโนนะครับ ขั้นตอนต่อไปของการจัดทำกฎหมายก็คือพรบ พระราชบัญญัติคาสิโนนี่นะครับการจัดทำกฎหมายนี่ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการครม.ก็จะนำเสนอไปให้ ประธานรัฐสภาบรรจุ บรรจุวาระ การร่างกฎหมายนี้เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาครับในส่วนของกระบวนการพิจารณาก็จะเป็นรายละเอียดของรัฐสภาการตีความการเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้อันนี้ก็ต้องมาดูรายละเอียดว่าสสที่ท่านเลือกไปเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพรบคาสิโนท่านก็จะได้รู้รอบนี้ครับ การพนันถามว่าเป็นสิ่งที่ ดีไหม ถ้าดีกฎหมายไม่ระบุว่า ผิดกฎหมายนะครับอืมอันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าการพนันมันเป็นบ่อเกิดของปัญหาอาชญากรรมหลายๆอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ ในส่วนตัวผม ผมไม่เห็นด้วยกับพรบนี้แล้วผมก็ขอคัดค้าน อย่างแข็งขันนะครับ ว่า ไม่ควรมีคาสิโนในประเทศไทย ขณะนี้ถ้ามีปัญหามีปัญหาในการ ควบคุม ท่านก็ต้องใช้กฎหมายที่มีอยู่ควบคุม บ่อนการพนันให้ดีครับไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยหรือปล่อยให้มันมีเกิดขึ้นแล้วท่านบอกว่าดูแลไม่ได้ ควบคุมไม่ได้แล้วท่านจะทำให้มันถูกกฎหมายซะอันนี้มันก็เป็น ถือว่าเป็นการนับถอยหลังของ ของการ ปกครองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง อยากให้ส่วนตัวผมก็อยากให้สภาผู้แทนราษฎรนี่นะสสที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนี่นะครับ คัดค้านพรบเหล่านี้ ให้เป็นผลมากที่สุดแม้รัฐบาล หรือครม.จะเสนอเข้าไป มีเสียงมากกว่าสามร้อยกว่าเสียงก็ตาม แต่ถ้าท่านสสท่านแต่ละท่านพิจารณา ความเป็นไปได้ส่วนได้ส่วนเสีย ของสังคมแล้วอยากให้ท่านพิจารณาโดยความเป็นธรรมครับ ท่านไม่จำเป็นต้องไปดูว่าท่านอยู่พรรคไหนสังกัดไหน ท่านดูผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ